แล้วไม่มีคนโบกแล้วไม่มีใครบอกอะไรผมเลยใช่ไหมนี่เอาไงนี่เอา
งาน
ชิบหายแล้ว
บรรลัยแล้ว
โอ้
โอ้โหคนขับรถเท่ว่ะ
เฉยแล้วเอากูพูดเชียร์ใส่คลิปอีก
เดี๋ยวมึงไปไหนมึงถอยหลัง
แล้วก็โบกให้ผมมานะเมื่อกี้
เออ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ เขาเรียกถนนอะไรวะตรงนี้ ถนนมาจากนางรองที่กำลังจะมุ่งหน้าไปละหานทรายนะครับท่านผู้ชม ก็คือกำลังทำถนนนะไม่รู้ว่า ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรหรือถนนอะไรนะครับ ป้ายข้างหน้ามันเป็นป้ายอันตรายมันไม่ใช่ป้ายหมู่บ้าน นะครับบรรยากาศบรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกเลยครับแล้วเขาก็กำลังทำถนนด้วยไม่มีคนโบกเลยนะฮะ ไม่มีคนโบกเลย
ยอดมวย
ตรงนี้อ๋อมีโบกอยู่คนขับรถอ่าคนขับรถบดโบกเองเลยนะโอ้โหพี่พี่เพื่อชีวิตมากพี่เอ้ย <laughs> ตรงทรงพี่เพื่อชีวิตมากเลยครับ นี่ครับกำลังอ๋อกำลังเขาเรียกเขาเรียกอะไรอะเทยางมาตอยนะครับ ลาดยางนะครับ กำลังลาดยางในระยะประมาณหนึ่งพันไมล์นะครับ <laughs> ประมาณร้อยสองร้อยเมตรได้แล้วนี่ครับอ้าว
ไป
แล้วเขาถอยมาคืออะไรอ่ะแล้วก็ไม่มีคนโบกอ่ะ
ถ้าที่รถจังไหนอะเนาะ
อื
รถไปไหนรถมาแมวตัวไหนรถแบบนี้
ม แล้วไม่มีคนโบกแล้วไม่มีใครบอกอะไรผมเลยใช่ไหมนี่เอาไงนี่เอา
งาน
ชิบหายแล้ว
บรรลัยแล้ว
โอ้
โอ้โหคนขับรถเท่ว่ะ
เฉยแล้วเอากูพูดเชียร์ใส่คลิปอีก
เดี๋ยวมึงไปไหนมึงถอยหลัง
แล้วก็โบกให้ผมมานะเมื่อกี้
ทางนี้
อะไรวะไม่มีคนโบกเลยแล้วผมลงคลิปไปนี่ใครจะด่าผมไหมนี่ ผมลงคลิปไปคาดว่าไม่มีคนด่าผมนะ ก็ก็ก็มันก็ตามเนื้อเรื่องนี่ครับท่านผู้ชมนี่เขากำลังทำงานกันอยู่แล้วก็ไม่มีคนโบกแล้วเมื่อกี้ คนขับรถบดก็โบกให้ผมขึ้นมาผมก็ขึ้นมาแล้วก็มาจ้าเอแบบเนี้ยแล้วยังไงต่อครับผม <laughs> ก็ไม่เป็นไร เราหลบให้เขาไปก่อนเขาทางของเขาเป็นทางหลักเออเขาเรียกอะไรอ่ะ นี่ครับนี่ก็พี่รถ รถปูนอ่ะรถซีเมนต์ มันมันไม่มีคนโบกจริงๆอะครับท่านผู้ชมแล้วผมขึ้นมาแบบนี้แล้วผมผมก็ต้องไปแล้วแหละ นี่ครับ อ้าวใครผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้นะครับก็ขับรถระมัดระวังนะครับท่านผู้ชม จุดที่เขาทำถนนสร้างถนนนี้ก็อยู่ระหว่างอำเภอนางรองกับอำเภอละหานทรายอยู่บ้านอะไรไม่รู้ที่ใครที่ดูคลิปอยู่ที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมไม่รู้จริงๆนะ นี่ครับเดี๋ยวผมไปข้างหน้าเผื่อมันจะมีป้ายบอกหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีรถผ่านมาเรื่อยๆหลายท่านอ่าอาจไม่มีคนโบกนะครับ ไม่มีคนโบกรถจริงๆนี่อยู่บริเวณโรงเรียนบ้านสมจิตนะครับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์อ่ะ รถเคอรี่กำลังมาพอดีเลย เราระวังด้วยนะพี่เอาก็ประมาณนี้ครับ คลิปสั้นๆ แจ้งมาเพื่อทราบรายงานมาเพื่อบอกให้ได้รับรู้นะครับ ก็ระยะทางก็ทำก็ กี่กิโลไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้โครงการ ผมก็ทำคลิปให้ท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมนะครับ นู่นไปถึงนู่นเอาเดี๋ยวผมไปอีกสักหน่อยโอ้บรรยากาศฝนตกฝนตกแน่นอน ข้างหน้าเป็นอำเภอละหานทรายนะครับท่านผู้ชม ข้างหน้าเป็นอำเภอละหานทราย นี่ ทุ่งนา สวยงามมากๆก็ประมาณนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับขอบคุณครับ